แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยเนาะสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมได้มาทำการเพิ่มยอดวิวในตัวไลฟ์สดของตัว Facebook กันเนาะสำหรับใครที่อยากจะให้มีการมองเห็นขึ้นมาเยอะๆเลยกับตัวไลฟ์สดหรือว่าอยากให้เปิดการมองเห็น หรือให้มียอดคนดูในตัว live stream เยอะๆก็ลองมาดูและทำตามแบบง่ายๆกันได้เนาะ อ่ะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะง่ายแค่เพียงให้คุณผู้ชมได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้เลย เราจะมีการแปะลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ให้ในส่วนของใต้คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบาย ถ้าหากว่าสนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานตามๆกันได้ และเมื่อได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีได้ลงชื่อและก็สมัครสมาชิก และถ้าหากว่าเราได้เข้ามากันแล้วแต่สมัครสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกด้วย เมื่อได้เข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครสมาชิกกันได้ 2 วิธีเลย ก็คือการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือจะเป็นการสมัครโดยการกรอกหัวข้อหรือว่าข้อมูลที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ เพื่อที่จะสมัครสมาชิกกันเนาะถ้าเราสะดวกที่จะสมัครแบบไหนเราก็เลือกกันได้เลยกรอกข้อมูลก็มีหัวข้อแค่นี้เอง หรือสมัครผ่านบัญชี Google เพื่อกดคลิกเดียวได้เลย หรือถ้าสมัครกันเสร็จแล้วมีบัญชีกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานเราก็สามารถที่จะทำการกันได้ โดยเราได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาใช้งานและก็ทำการ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้กับเราได้มาใช้งานและก็สั่งซื้อในส่วนต่างๆตัวด้านนี้ และถ้าเกิดว่าเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ไปครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยถ้าหากกดคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราหรือคุณผู้ชมได้เข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้แบบง่ายๆให้ทำการกดคลิกเข้าไปกันก่อนเลยที่คำว่าช่องทาง และถ้าได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่ช่องทางเขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันแบบนี้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอันแรกนี้สแกน QR Code ผ่านตัวธนาคาร อันที่2เป็น True Money Wallet และอย่างที่ 3 เป็นคริปโตเคอเรนซีแต่หากเรารู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรเลือกกันไปได้เลยสำหรับใน3ช่องทางนี้ และถ้าหากว่าเติมเงินกันได้แล้วมียอดเต็มๆอยู่แล้วจะย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างแรก ก็สามารถที่จะทำการกันได้เลยเนาะ เมื่อเราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราจะมาทำการเลือกหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอย่างในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มยอดวิวในไลฟ์สดของตัวแพลตฟอร์ม Facebook ของเราเอง ให้กดคลิกเข้าไปกันได้เลยที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าต้องการที่จะเพิ่มอะไร อย่างเพิ่มยอดวิวของไลฟ์สดก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะเลื่อนดูหน่อยเนาะจะอยู่ล่างๆนี้เลยเราก็สามารถที่จะเลือกหมวดหมู่กันได้เลย เราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตรงบริการ บริการจะเป็น rate ราคาแล้วก็เวลาที่คนเขาจะเข้ามาดูเราเนาะคนดู 15 นาทีหรือ 30 นาทีก็เลือกกันไปเลย อย่างของเราจะขอเลือกไป 15 นาทีก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาในตัวของตัวและส่วนของ Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยกดเข้าไปที่สัญลักษณ์แชร์ ขึ้นแบบนี้ให้กดที่แชร์ต่อเลย อ่ะหรือกดที่3จุดก็ได้เนาะ อ่ะคัดลอกลิงก์เลย พอได้ลิงก์ของตัวโพสต์กันแล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาพอลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์ของตัวไลฟ์สดกันแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะพอได้ใส่ตรงนี้นะคะจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยที่ตรงด้านล่างนี้ พอสั่งซื้อกันแล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้แต่เราก็สามารถที่จะให้เช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ง่ายๆด้วยโดยการกดคลิกเข้ามาตรงหน้าต่างนี้เลยจะว่าคำว่าประวัติการสั่งซื้อ หากสั่งซื้อกันเสร็จแล้วอยากจะเช็คดูรายละเอียดของออเดอร์ด้วยเนาะว่าออเดอร์เป็นยังไงก็กดเข้ามาดูกันได้เลยโดยเขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกสถานะของตัวออเดอร์ให้เราได้เข้ามาเช็คดูกันได้แบบนี้แล้วว่าสั่งซื้อกันไปแล้วอยู่ในระหว่างไหนของตัวออเดอร์ที่สั่งซื้อแต่ถ้าเกิดเข้ามาเช็คดูแล้วรอดำเนินการหรือเขียนว่าเรากำลังดำเนินการก็ถือว่าเสร็จแล้วเราก็รอกันกดได้เลยแต่ถ้าหากเข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกมีสถานะขัดข้องเราก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่คำว่าตั๋วในตัวของเว็บไซต์ สำหรับในหน้าต่างของตั๋วก็คือหน้าต่างที่จะให้เราเอามาไว้ในการแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากเกิดมีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนให้พิมพ์กันเลยในส่วนของหัวข้อหรือว่าพิมพ์ข้อความถ้าเราเกิดมีปัญหาขัดข้องเนาะเราก็สามารถที่จะพิมพ์กันไปแล้วก็กดส่งตัวกันได้เลยหรือจะได้รูปภาพที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ก็สามารถที่จะทำการกันได้ หรือสำหรับใครที่อาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ไม่ใช่บัญชีอาจจะใช้งานกันไปอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์และอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดให้กดกลับมาดูกันได้เลยเนาะที่ในตัวของโพสต์ Facebook ว่าในตัวของไลฟ์สด Facebook เนาะว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาบ้างหรือยัง ก็นี่เลยว่าจะกลับมาดีหน้าจอหน่อยเนาะแต่ก็เหมือนไม่จำเป็นแล้วเนาะวันนี้เลยหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปนั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้ตอนนี้ยอดวิวในไลฟ์สดของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จเป็นที่ไม่ใช่ใกล้แล้วเนาะก็ไล่ขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมกันเลยก่อนที่จะสั่งซื้อมีอยู่แค่ประมาณไม่ถึง10คนเนาะประมาณ7 8 9คนแค่นั้นเองแต่เราสั่งซื้อกันไป100ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น100เป็นครบที่เรียบร้อยแล้วเนาะบวกกับของเขาก็ได้เป็น110ไปประมาณ109ประมาณนี้เนาะอ่ะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำเนาะสำหรับใครที่สนใจยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยแต่ย้ำบ่อยนะเราว่ามันไม่ได้ยากอะไรยังไงเลยถ้าสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานทดลองดูกันได้หรือถ้าเข้าไปทดลองใช้งานดูกันแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะเลือกใช้งานบทหมู่หัวข้อที่เขามีหัวข้อให้เราได้เลือกใช้งานกันได้แบบนี้กันเลยเนาะ อ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้กันด้วยเนาะสำหรับในการเพิ่มยอดคนดูในไลฟ์สดของตัว Facebook หากว่าสนใจยังไงก็ลองดูหรือสนใจหัวข้อเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะลองเลือกใช้งานกันได้เลยและสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครที่สนใจก็ลองดูได้เลยก็ย้ำบอกอีกแล้วเนาะอ่ะและไม่มีอะไรมากแล้วใครที่รับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ